ตามหลักของ Dow Theory เนี่ย ถ้าเกิดว่าราคามีการยกตัวขึ้นแบบนี้นะครับ higher high higher low เอาเป็นว่าตลาดมันไม่ขึ้นเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นไปคำว่าค่อยๆขึ้นคือจะมีขึ้นมีลงขึ้นลงสลับกัน แต่ยังไงซะจุดที่มันทำคลื่นยึกยึกยักยักยึกยักยักยักเนี่ยมันจะไม่เสียโครงสร้าง อย่างเช่น ถ้ามันได้ break high นี้ไปแล้ว ต่อไปเนี่ยถ้ามันจะมีการทำ low อีกก็ไม่ควรจะต่ำกว่า low เดิมตรงนี้หมายเลขหนึ่ง low หมายเลขสองไม่ควรต่ำกว่า low หมายเลขหนึ่งและ low หมายเลขสามก็ควรจะสูงกว่าหมายเลขสองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตลาดเริ่มไม่แน่นอน low มันก็จะมาพอๆกัน นี่คือเป็นภาพการ์ตูน ideal นะครับ ในชีวิตจริงมันไม่ง่ายขนาดนี้ แต่ผมให้เห็นภาพง่ายๆก่อน แล้วมันจะเป็นตลาดขาลงเมื่อไหร่ ก็ตอนที่ราคามันได้ทำลายโครงสร้างก็คือมันได้ต่ำกว่า low ที่มัน low ก่อนหน้าตรงนี้เนี่ยก็คือตรงนี้หลังจากนั้นถ้ามันเป็นเทรนขาลงไปต่อ low เนี้ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับกับด้านของฝั่งสีฟ้าหรือฝั่งขาขึ้น ก็คือมันจะยึกยักยักไปมาอย่างนี้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นความผันผวนมีตลอดทางไม่ว่าจะเป็นอยู่ในช่วง up trend sideways หรือ down trend ไอ้ความผันผวนตรงนี้แหละที่มันจะทำให้เราเนี่ยเสียเงิน เพราะว่าถ้าเราซื้อหุ้นหรือซื้ออะไรก็ตาม แล้วมันขึ้นเป็นเส้นตรงต่อเนื่องเลย ไม่มีการยึกยึกยักยักเลยนะครับเราก็จะทำเงินจากตลาดหุ้นง่ายเกินไป ซึ่งมันผิดปกติผิดธรรมชาตินั่นเอง ดังนั้นให้ทุกคนเห็นภาพว่ายังไงซะตัวความผันผวนเนี่ยมันจะอยู่กับเราอยู่กับตลาด ถ้าเราอยู่ในตลาดเราต้องเจอมันเป็นเพื่อนเรา หรือบางคนอาจจะเป็นศัตรูที่ไม่ชอบขี้หน้าก็ได้